สวัสดีมิตรรักแฟนโตเกียวกรูทุกท่านนะครับผมวันนี้นะอยู่ในเกมใหม่นะโตเกียวเอ่อชื่ออะไรนะ Tokyo Ghoul Awakening นะซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะแล้วก็เอ่อเห็นว่าจะมีเซิร์ฟอื่นอีกแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนนะก็เลยมาเล่นทางด้านของเซิร์ฟจีนก่อนก็อ่าเดี๋ยวจะมาดูแนวทางแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆของตัวเกมแล้วก็เอ่อตัวละครในเกมว่ามีประมาณไหนบ้างแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าอ่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้รู้แต่ว่าพระเอกเนี่ยมันชื่อว่าคานิกิใช่ไหมเออน่าน่าจะแค่นั้นแหละแต่อย่างอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะก็อ่าถ้าพูดผิดตัวละครอะไรพวกนี้ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมอ่ะมาก็ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาของเกมนะเดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกมกันก่อนนะครับผมโอเคไป โอเคหลังจากกดลิงก์เข้ามาแล้วนะเราต้องทำการโหลดทางด้านของแอปพลิเคชันของ x7game ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS หรือ Android สามารถกดโหลดได้เลยหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะแล้วก็หลังจากโหลดตัวแอป x7game เสร็จเราก็สามารถพิมพ์ไปทางด้านของ Tokyo Ghoul Awakening ไปในตัวแอปของ x7game เพื่อเป็นการ search หาตัวเกมแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม อ่าหลังจากโหลดตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราสามารถกดทางด้านของลงบัญชีเข้าใช้ลงบัญชีด้วยอีเมลได้เลยปกติเนี่ยกดเข้ามามันจะเป็นหน้านี้ก่อนเราสามารถกดข้างล่างได้เลยหนึ่งครั้งปั๊บอ่าแล้วก็ใส่อีเมลของเราแล้วกดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัสหกตัวมาใส่ในกรอกอีเมลแล้วก็เข้าสู่ระบบแล้วก็ทำการกดติ๊กตรงนี้เป็นการฉันได้อ่านข้อตกลงของตัวเกมแล้วเรียบร้อยแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผม อ่าหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะมาเดี๋ยวเรามาขอรับของฟรีก่อนนะ มันมีของฟรีให้รับค่อนข้างเยอะอยู่เมื่อกี้กดรับไปแล้วสักนิดนึงอ่ะเป็นบัตรผ่านเป็นอีเวนต์ต่างๆเอ่อโอเคพวกนี้บัตร วี พี ธรรมดาพวกพลังงานโอเคอ่ะกดรับไปก่อน เอ่ออันเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟจีนแต่ว่ามันก็ยังมีแบบปนปนภาษาไทยมาให้นิดหน่อยเขายังแปลแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะอ่ะมาเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นเอ่อผ่านด่านก่อนว่าจะเป็นยังไงอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อรับของน่าจะเป็นตัวละครฟรีนะประมาณนี้อ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผ่านด่านกันอัปเกรดตัวละครแล้วก็ไปตอนนี้ผมมีตัวละครลุงอยู่สองตัวนะไม่แน่ใจมันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ตอนแรกตอนสุ่มมาก็เห็นอยู่ อ่ะ จะเป็นสองตัวซ้ายสุดเดี๋ยวเดี๋ยวกด อ่านี่เรากด auto ออกก่อนเอากดไม่ทันโอเคไม่เป็นไร มาตีไป อ่า pattern ของเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมต้องบอกว่าเป็นเกมแนว turn-based แหละแต่ว่ามันจะมี mechanic ก็คือเราสามารถรวม skill มันจะเป็นเหมือนการ์ดข้างล่างอ่ะเมื่อกี้กด auto ไปให้ดูธรรมดาก่อนเดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยแล้วกัน แล้วก็ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยเหมือนมันเคยมีแล้วเลยหรือว่าไม่หรือไม่ก็เกมแนวแนวเนี้ยหรือว่าเป็นเกมอื่นอะแต่ว่าเป็นแนวเนี้ยน่าจะเคยมีแล้วเพราะว่าผมรู้สึก คุ้น <laughs> ต้องใช้คำว่ารู้สึกคุ้นกับเกมกับเกมแนวนี้พอสมควรนะอ่าเกมที่แบบว่าเดี๋ยวนะขอนี้เนี่ยของผมจะมีสองตัวซ้ายนะที่เป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ไอตัวเนี่ยตัวตัวแรกเนี่ยตัวผู้หญิงอันเนี้ยอันนี้คือเปิดได้ฟรีเปิดได้ฟรีมาอ่ามันชื่ออะไรนะเดลิเซ่อันเนี้ยเปิดได้ฟรีมามันน่าจะบังคับได้ตัวนี้ทุกคนแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยที่เปิดได้เป็นตัวนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะนี้อ่ะเนี่ยก็เปิดได้ตัวนี้มาก็ประมาณนี้สองตัวที่ได้มาฟรีมา ปึ๊บเดี๋ยวไปลองตีกันก่อน ไปลองตีกันเดี๋ยวจะอธิบายไม่ใช่อ่าเขาเรียกอะไร mechanic การเล่นคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน โอเคอ่าเดี๋ยวเปิด ulti ไปด้วยอันเนี้ยมันจะมีการ์ดข้างล่างอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถเลือกการ์ดมันจะเรียงตามระดับนะสีกรอบขาวเนี่ยคือต่ำสุดแล้วก็มันจะมีกรอบทองแล้วก็จะมีกรอบรุ้งซึ่งเราสามารถเอากรอบขาวเนี่ยมาวางติดกันเพื่อให้มันรวมเป็นกรอบทองได้แล้วก็กรอบทองวางติดกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีรุ้งได้อันเนี้ยก็คือเอ่อเหมือน skill มันจะแรงขึ้นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอเรียงก่อนนะแป๊บหนึ่ง อันอื่นเอ้า ฮะมันมีเวลาด้วยเหรอวะ โอเค มันน่าจะมีเวลาด้วยผมไม่ได้สังเกต อ่าโอเคมาเรามากด skill คร่าวๆกันก่อน โอเคมา จัดไปดีจัดไปดี อ่ะ อันนี้มันคือตีปกติหรือมัน skill วะทำไมผมรู้สึกว่า เรากดไม่ทันหรือว่ามันมีเวลาแต่ผมดูไม่เห็นก็ไม่รู้นะ อ่ะมันจะได้เขียน ulti ละมา ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเอาคานิกิไปแล้วกัน มา นี่เป็นแอนิเมชัน ulti สามารถปิดแอนิเมชันได้นะมันจะมีทางซ้ายเนี่ยอันเนี้ยรูปเนี่ยปิดได้อ่ะแต่ว่าเปิดให้ดูก่อน เดี๋ยวลองดูของตัวอื่นด้วยว่าเป็นยังไง อ่ะโอเค ประมาณนี้ มันสามารถรวมการ์ดน่าจะสูงสุดแค่สีรุ้งอ่ะมันน่าจะมีแค่สามระดับอ่ะสีขาวเป็นสีทองแล้วก็เป็นสีรุ้งประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองกดเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกาชาดูว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวละครผมเห็นมันมีค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่อย่างที่บอกไปนะว่าผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะเคยแค่แบบว่าดูเอ่อมันจะมีหนังใช่ไหมน่าจะมีหนังเรื่องนี้อยู่นะถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมเคย เปิดดูเปิดผ่านๆอ่ะจะมีประมาณนั้น เอ่อเดี๋ยวนะสักครู่ เนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าผมกด skill ไม่ทันหรืออะไรวะเนี่ย อ้าวตายหมดเลย ไวเกิน ไอ้จริงเราไม่ต้องกดได้เดี๋ยวเรากด auto ดีกว่า มันน่าจะไวกว่า เดี๋ยวพูดอธิบายไปเรื่อย อ่ะโอเครับของก่อนกดตีรับของรางวัลไปเรื่อย มามา แล้วก็ตู้ตู้ปัจจุบันเนี่ย ตู้แรกสุดเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเกมเนี่ยมันเปิดมาวันสองวันละของเซิร์ฟจีน แล้วก็เอ่อตู้ปัจจุบันเนี่ย น่าจะเป็นตู้คานิกิที่เป็นผมขาวนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นตอนตอนไหนเวอร์ชันอะไรนะ เพราะว่าปกติที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็คือเป็นผมดำ แต่ว่าตู้ที่มันมาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันผมขาว เออใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะนี้ เพราะว่าไม่เคยดูนะอนิเมะ เคยดูเอ่อที่มันเป็นหนัง ที่เป็นหนังหนังเป็นเรื่องอะประมาณอ่าเป็นหนังที่แบบว่าจบภายในตอนเดียวอะจบภายในอันเดียวนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมดูไปเยอะขนาดไหนนะ แต่ว่านั่นแหละ อย่างที่บอกไปนะ ไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ อ่ะ เอ่อ เลเวลแปดรับได้อ๋อเหมือนจะได้ตัวละครอยู่นะ นี่นี่นี่เป็นคานิเกะร่างนี้ คานิเกะทุยคานิกิอ่ะไปร่างนี้ ตู้ของปัจจุบัน อันนี้มันกดอะไรได้ โอเค กดรับเพชรได้ อันนี้ เอ่อ อ่ะหมุนหมุน อ่ะ รับตั๋วฟรีก่อน เดี๋ยวไปลองสุ่มคร่าวๆดีกว่า มา ไม่แน่ใจว่า อ๋อ ที่จริง อ๋อ ถ้าเล่นจบนี้ได้บัตรได้ตั๋วอีกอันนึง โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มอันนี้ก่อน ไม่ใช่สุ่ม เดี๋ยวเราไปตีอันนี้จบก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มอีกทีนึง แล้วก็เพชรมีอยู่ประมาณ สองสามพัน น่าจะสุ่มเพิ่มได้อีกสักสิบโลมั้งประมาณนั้น เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค อ่ะ กด auto ไปแล้วกันให้มันตีเอง โอเค ตี ตี turn หนึ่งมันจะเล่นได้ประมาณสี่แอนิเมชัน เราสามารถให้ตัวเดียวเนี่ย ได้เลย แล้วแต่ว่าดวงการ์ดเราที่มันมานะ แล้วก็แพ้ชนะทางเนี่ยอยู่ทางขวานะ อืม จะเป็นเหมือนปกติแหละ เป็นเอ่อสามสีปกติ แล้วก็เหมือนแสงมืดชนะกันเองประมาณนี้ โอเค จบไปสำหรับอันนี้เอ่อโอเค ได้ตั๋วแล้ว น่าจะเสร็จของชั้นนี้มั้งเขาเรียกอะไรอะเว็บเนี้ย ด่าน ด่านเนี้ย เออ อ่ะ น่าจะเสร็จของนี้ละ ถึงได้ตั๋วมา เดี๋ยวเรารับของก่อน โอเค อีเวนต์ โอเค มา เลเวลเจ็ด เลเวลถัดไป มา เดี๋ยวไปสุ่ม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทำตามเนื้อเรื่องสักนิดนึงนะ โอเค ทำตาม โอเค อ่ะ มา เดี๋ยวมาลองสุ่ม แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรมเติมครั้งแรกมั้ง น่าจะเป็นเติมครั้งแรกหรือว่าเติมตาม ไม่แน่ใจว่ามียอดเท่าไหร่นะ มันจะเป็นตัวนี้ เป็นอิจิชิ มันอ่านว่าอะไรวะ อุจิ อุจิชิมะโชโคใช่ไหม ปีกโดดเดี่ยว เพลิง เอ้ย สวยอยู่นะ ผมว่าปีกมันสวยอยู่นะ อ๋อ มันมีระดับให้ด้วยว่ะ อันนี้เป็น แอล อาร์ กับอันนี้เป็น เอ เอส อาร์ อ๋อ ไม่ได้เป็นดาวธรรมดากับดาวตันมั้งในวันนั้นนะ ห่างกันพอสมควรอยู่ อ่ะ มา เดี๋ยวมาสุ่มคร่าวๆกันก่อน อันนี้ใช้ สามพัน ไม่มี เรามีตั๋วธรรมดา โอ้โห ตั๋วธรรมดาก็ไม่พออีก มีแปดใบ ขาดสองใบ โอเค ไปตะลุยด่านกันต่อ ต้องเอาตั๋วให้ครบก่อน โอเค ไป เดี๋ยวกด auto ไปเลยแล้วกัน มันจะได้ไวๆนะ แล้วก็ขออนุญาต คูณสิบ เพื่อความรวดเร็วนะ โป๊ะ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  อ่ะ ตี ตี อันนี้กดคูณสิบ แล้วก็ตรงนี้กดเป็นคูณสาม ก็น่าจะประมาณคูณสามสิบของปกติ ประมาณนั้น อ่ะ ตั๋วมาแล้วหนึ่ง เหลืออีก น่าจะขาดอีกตั๋วหนึ่ง แล้วก็ต้องการเพชรประมาณเท่าไหร่เมื่อกี้ สี่ร้อยป่ะ น่าจะเพชรประมาณสี่ร้อย เดี๋ยวให้เพชรให้ครบสามสิบด้วย เอาตั๋ว ตั๋วน่าจะครบก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเพชรให้ครบด้วย จะได้สุ่มยี่สิบโลทีเดียว อ่า รับภารกิจ โอเค ส่ง อ่า ที่เหลือไว้ก่อน เดี๋ยวไปฟาร์มตั๋วก่อน อยากสุ่ม อยากสุ่ม การเริ่มเซิร์ฟที่ดีต้องมีตัวละครที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกลือเราก็อาจจะต้องเปลี่ยน ไอ ดี <laughs> ไม่เปลี่ยน ไอ ดี ก็เปลี่ยนเซิร์ฟประมาณนั้น โอเค ตีไปก่อน อ่ะ ตี เออเนี่ย ไอตัวที่ผมได้มาเนี่ย ไอตัวนี้ถือว่าเก่งนะ อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นตัวละครตีหมู่ มันตีหมู่ได้ อันนี้คือถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ เป็นแบบว่าเคลียร์ เคลียร์ wave เวลาเราตีผ่านดันเนี่ย มันจะได้ค่อนข้างง่ายนะ เคลียร์ได้ไวๆหน่อย แล้วก็ของ x7game เนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันมีระบบคูณนะ มี speed มีคูณ ค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่าถ้าเป็น เอ่อ ตัวเกมของอันอื่นอ่ะ มันไม่มีนะ ต้องบอกก่อน อันเนี้ย ที่เป็นอันเนี้ย คูณสิบเนี่ย ไม่มีนะ อันอื่น อ่ะ ถ้าเป็นคูณหนึ่ง ปกติมันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เกมมันจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราคือแบบกดคูณสิบ ชิวๆ อ่ะ ตอนเลือกการ์ดเหมือนจะกระตุกนิดนึงนะ แต่ว่าตอนออก skill ก็ถือว่าไม่กระตุก แล้วก็ผมยังไม่ได้ปรับภาพในเกมเลย ไม่แน่ใจว่าภาพมันเซตไว้ที่เท่าไหร่นะ โอเค ตีไป แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งตรง อ่า เสียง ถ้าเวลาเราปรับคูณสิบคูณอะไร บางทีเสียงมันจะค่อนข้าง เสียงมันบางทีมันไม่ออก มันจะค่อนข้างเหมือนรวนๆหน่อยประมาณนี้ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงอยู่แล้วนะ ก็เปิดได้คูณสิบ มันจะได้แบบไวๆนะ เน้นแบบรวดเร็ว โอเค เราขาดเพชรอีกหน่อยนึง ตั๋วน่าจะได้ครบแล้วนะ อ๋อ อันนี้มีเป็นอีเวนต์ เอ่อ ได้รับเซลล์ อาร์ ซี แบบสุ่มหนึ่งตัว โอเค อ่า กิจกรรมสุ่ม สุ่ม อันนี้ อ๋อ เป็นกิจกรรมต้องเติม โอเค ช่างมันเอาไว้ก่อน เอ่อ ผมว่าตั๋วเราน่าจะครบแล้ว เดี๋ยวขอ กิจกรรมขึ้นบึ้บบับเลย อ่า ไปเสียไปก่อน มา เดี๋ยวมาสุ่มตั๋วก่อน สุ่มตั๋ว มาเรามีตั๋วอยู่สิบใบ เดี๋ยวมาดูตัวละครก่อน rate ตัวละครที่มีโอกาสออกได้นะ ก็เอาแค่ เอส อาร์ แล้วกันอ่ะ เอส อาร์ ตัวแรกคือตัวนี้ที่ได้มานะ แต่ว่าผมคิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะได้กันทุกคนตอนต้นเกม เพราะว่าตอนผมสุ่มเนี่ยมันสุ่มครั้งแรกฟรีเนี่ยมันให้ตัวนี้มาเลย ก็เลยคิดว่ามันอาจจะอ่าการันตีตัวนี้อยู่แล้วนะ ส่วนตัวละครอื่นนะ อันนี้ใครเนี่ย <laughs> เอ่อ คอนดักบ้า เหมือนจะเป็นหมออะไรสักอย่างนะนี้อ่ะ ถือว่าโอเค มันไม่สามารถดูแบบต่อเนื่องได้เลยเหรอ มันต้องกดสลับออกทุกรอบเลย มันกดไปอันอื่นไม่ได้ มันต้องกดเข้ากดออกตลอดเลย หรือว่าเรากดหา เอ่อ มันน่าจะมี อ่ะ เดี๋ยวขอรับเพชรก่อน มันน่าจะมีที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ แฟ้ม แฟ้มตัวละครหรืออะไรพวกนี้มั้ง โอเค เพชรสามพันพอดีด้วย มันน่าจะมีแฟ้มตัวละครหรืออะไรทำนองนั้นอ่ะ เอ่อ รวมตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่ ร้านค้าไม่ใช่ กระเป๋าก็ไม่ใช่ ตัวละคร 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 ระบบ เอ่อ ผมว่ามันอาจจะยังไม่เปิด หรือผมอาจจะหาไม่เจอ โอเค ช่างมัน มา เดี๋ยวมาทำการสุ่มกันดีกว่า ตัว เอ่อ ขอให้ได้แค่ตัวละคร เอ อาร์ ก็พอนะ ตัวอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา โอเค มา ถ้าตรงนี้มีสีลุ้งขึ้น แปลว่าได้แน่นอน อ่ะ ต้องกดด้วย โอเค โอเค ได้แต่สี ได้แต่ เอ ส อาร์ เอ้ย ได้แต่ เอส อาร์ เพราะมีแต่สีทอง โอเค ซ้ำด้วย สุดยอด มา เดี๋ยวมาสุ่มตู้ เอ่อ คานิกิ สามพัน โป๊ะ ต้องกดหนึ่งครั้ง โอ้โห เกลือเหมือนกันเลย อ่า ได้ตัวใหม่ แต่ก็เกลือ โอ้โห แล้วได้ตัวใหม่ซ้ำด้วยนะ สองตัว โอเค เกลือ มา ได้เวลาไปตะลุยด่านกันต่อ โป๊ะ โป๊ะ ไม่แต่พลังเราถือว่าค่อนข้างเยอะนะ สี่หมื่นกว่า ด่านมันพลังแค่หมื่นสองหมื่นเอง แล้วตัวละครเราได้มาค่อนข้างดีอยู่นะ ซึ่ง <laughs> อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ไอตัวแรกเนี่ยมันน่าจะบังคับได้เนาะ แต่ว่าตัวที่สองเนี่ย ไอตัวผู้หญิงดำที่ผมได้มาเนี่ย ตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันบังคับได้หรือเปล่านะ หรือมัน หรือแค่ดวงดีเฉย เพราะว่าได้มาค่อนข้างเก่งนะ ได้สองตัวเนี้ยเริ่มต้นเกมมา ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยอะ มันตีค่อนข้างแรง โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวน่าจะต้องตีด่านผ่านอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ อ่ะ โอเค อ่ะ รับของขวัญ โป๊ะ โอเค level up อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน โอ้โห ต้องกดไปต่ออีก ทำอะไรไม่ได้ โอเค จากทีอัตโนมัติ เอ่อ เลือก assist ทำไมถึงต้องเลือก assist อ่ะหมุนหมุนหมุน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้แค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอไปเล่นแล้วทำความเข้าใจกับตัวเกมต่อก่อนนะ ก็ใครอยากเล่นสามารถโหลดได้เลยนะ เดี๋ยวลิงก์ผมปักไว้ใต้คลิป แล้วก็เดี๋ยวปักไว้ top comment ให้แล้วกันนะครับผม โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ข้างซ้าย playlist ไว้ข้างขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม